สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ ตำรวจแถลงผลการยึดยาบ้ากว่า สามล้านเม็ดในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีเมื่อวานนี้ค่ะ ยาบ้ากว่า สองล้านเก้าแสน เม็ดที่เห็นอยู่นี้ ตำรวจยึดได้จากรถบรรทุก หก ล้อบรรทุกผักหมายเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่ง ห้าห้าศูนย์สอง นครปฐม ซึ่งมีผู้นำไปจอดทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธิน ในพื้นที่หมู่ที่ หก ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีเมื่อวานนี้จากการตรวจสอบพบว่าเจ้าของรถเป็นชาวอำเภอพบพระจังหวัดตาก ลำเลียงยาเสพติดมาจากประเทศเมียนมา ผ่านมาทางอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย จนมาถึงปั๊มน้ำมันบริเวณดังกล่าว พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า ปัจจุบันขบวนการค้ายาเสพติดหันมาใช้รถห้องแอร์ รถขนผักในการลำเลียงยาเสพติด เนื่องจากยากต่อการตรวจสอบ และอาจทำให้สินค้าทางการเกษตรเสียหาย ซึ่งหลังจากนี้จะต้องขยายผลการจับกุมไปถึงต้นทาง พร้อมทั้งตรวจสอบเส้นทางการลำเลียงจนถึงจุดเกิดเหตุ และปลายทางที่ส่งของ เพื่อจับกุมดำเนินคดีผู้ร่วมขบวนการค่ะ กระทรวงสาธารณสุขเร่งพัฒนารูปแบบบริการผู้ป่วยระยะสุดท้ายของชีวิต เชื่อมโยงการทำงานของทีมหมอครอบครัว เพื่อดูแลผู้ป่วยที่บ้านโดยตั้งเป้าหมายจะขยายบริการสู่โรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งทั่วประเทศ ภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะ นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการการดูแลแบบประคับประคองแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง โดยมีแพทย์พยาบาลและอาสาสมัครดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายจากโรงพยาบาลทั่วประเทศ และเครือข่ายเข้าร่วมการประชุม โดยนายแพทย์รัชตะกล่าวว่านโยบายจัดระบบดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายของชีวิต ได้ให้แก่ได้ให้ได้ให้ได้รับการดูแลจากบุคลากรทางการแพทย์ จนกระทั่งอยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิต กระทรวงสาธารณสุขจะดำเนินการโดยให้ทีมสหวิชาชีพ และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม ร่วมดูแลในรูปแบบทีมหมอครอบครัว โดยทำงานเชื่อมโยงกันตั้งแต่โรงพยาบาลจนถึงบ้าน รักษาตามมาตรฐาน ควบคู่กับการบรรเทาความทุกข์ทรมานทางกายและจิตใจขณะเดียวกันก็ให้ผู้ป่วยและญาติมีส่วนร่วมตัดสินใจเลือกแนวทางการรักษา สำหรับในปีนี้จะขยายไปสู่โรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศให้ได้ร้อยละห้าสิบภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬาค่ะ แจ็คนิคลอส ตำนานนักกอล์ฟชาวอเมริกันรับมอบเหรียญทองค่ะ สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกามอบเหรียญทองเกียรติยศสภาคองเกรส หรือ The Congressional Gold Medal ให้แก่แจ็คนิคลอส ตำนานนักกอล์ฟวัย เจ็ดสิบห้า ปี เจ้าของแชมป์เมเจอร์ สิบแปด รายการที่กรุงวอชิงตันดีซี โดยมีแจ็คนิคลอส จูเนียร์ลูกชายมารับเหรียญแทนบิดา ตำนานนักกอล์ฟชาวอเมริกันประสบความสำเร็จอย่างมากในการเล่นกอล์ฟอาชีพ รวมทั้งเป็นเจ้าของแชมป์เมเจอร์ สิบแปด รายการ ซึ่งสถิติยืนยงมาจนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครทำลายลงได้ค่ะ นิคลอสกล่าวขอบคุณสภาคองเกรสที่ให้เกียรติมอบเหรียญทองแห่งเกียรติยศ เปรียบเสมือนบทหนึ่งของหนังสือประวัติศาสตร์ ที่มีทั้งจอร์จวอชิงตัน นายพลดักลาส แม็กอาเธอร์ เซอร์วิสตัน เชอร์ชิล วอลต์ดิสนีย์ และอื่นๆ พร้อมทั้งขอบขอบคุณบาบาร่า ภรรยาและครอบครัวที่ให้กำลังใจมาตลอด โดยนิคลอสได้เหรียญทองเกียรติยศดังกล่าวจากความสำเร็จมากมายในการเล่นกอล์ฟอาชีพ รวมถึงการคว้าแชมป์เมเจอร์ สิบแปด รายการ สำหรับเหรียญทองเกียรติยศดังกล่าวจะมอบให้แก่ผู้นำด้านการทหาร ผู้ที่รับใช้สาธารณะ นักกีฬาหรือศิลปินที่มีผลงานโดดเด่น และแจ็คนิคลอสถือเป็นนักกอล์ฟคนที่สอง ต่อจากอาร์โนพราเมอร์ที่ได้รับรางวัลดังกล่าวเมื่อปี สองพันเก้า ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคณาทิพย์ทองชัยมงคลต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ข้อที่ เจ็ด เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง ข้อที่ แปด มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่
ความรู้